สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูคนที่ขึ้นจากเกาะ ที่เกาะล้านนะครับ มาที่ แหลมบาลีฮายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับว่าการขึ้นมาจากเกาะมีผู้คนเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะครับ แล้วก็เรามาดูตอนเย็นๆของ แหลมบาลีฮายกันนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่แหลมบาลีฮายนะครับ จะเห็นว่าผู้คนที่ขึ้นจากเกาะมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะเป็น เขาเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยว กลุ่มครอบครัวนะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นนักท่องเที่ยว ที่แบบไม่ได้มาทัวร์เนาะเพราะทัวร์มันจะมีเวลาของเขาขึ้นลงอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นการส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างจะคึกคักอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เห็น รถ ที่เขาเอาเรือขึ้นแล้วด้วยแต่เพราะว่ามันเป็นตอนเย็นนะครับเขาต้องเอาเรือขึ้นจากทะเลนะ นี่คือบรรยากาศแหลมบาลีฮายในตอนเย็นนะครับ นี่เป็น อ่าวพัทยานะครับ เรือสปีดโบ๊ทก็ค่อนข้างเยอะเลยนะเต็มอ่าวเลยแล้วก็เป็นภาพตึกสูงๆเนาะ เป็นวิวที่สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเมืองพัทยาเนาะ นี่ก็จะเป็น แหลมบาลีฮายนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงฝั่งที่ รถจอดเยอะๆนะว่าผู้คนเยอะมากมายขนาดไหน ฝั่งนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปทัวร์ ทัวร์น่าจะรอรถนะครับ เพื่อให้รถมารับเนาะ วันนี้เราพามาลง ดูทะเลใกล้ๆนะเพื่อนๆ น้ำทะเลใสมากเลยนะ ทั้งๆที่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับแต่ฝน ห่างๆแล้วไม่ค่อยตก น้ำทะเลก็ดูใส เฮ้ยมีลูกปลาด้วยอะลูกปลาเต็มเลยตรงนั้น มีลูกปลาตัวเล็กๆมีปลาตัวเล็กๆ เราก็จะเห็นผู้คนเดิน ขึ้นมาก็คือมาจาก เกาะล้านนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกลุ่มทัวร์จีนที่จะเดินลงไปเนาะก็จะไปทานข้าวนะแหลมบาลีฮายเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญเนาะ ในตอนเย็นก็จะมี ทัวร์ที่จะ ไปทานข้าวร้านอาหารนะ เขาเรียกว่าร้านอาหารบนเรือเนาะก็จะเป็นกลุ่มทัวร์ที่จะพาไปกิน ก็จะมีคาบาเร่โชว์มีการแสดงต่างๆ ครับก็จะเป็นกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะครับ บนสะพานแหลมบาลีฮายนะครับ มันก็เดินเป็นสองทางเนาะ เดินขึ้นก็มาจาก เที่ยวทางทะเลเนาะทางฝั่งเกาะล้าน เดินลงก็เพื่อที่จะไปท่องเที่ยวทางทะเลในยามค่ำคืนไปตกหมึกตกปลาเนาะ ไปตกกุ้งนะ ตก แล้วก็ไปรับประทานอาหาร ร้านอาหารบนเรือนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศของแหลมบาลีฮายในตอนเย็นๆเนาะ นี่ครับก็นักท่องเที่ยวก็มาจากสปีดโบ๊ทเนาะ นั่งเรือ ที่จะขึ้นฝั่งนะครับ
喝吧，没事。
ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังลงจากเรือ โดยสารเนาะเพราะว่าเขากำลังทยอยมาโอ้เต็มลำเลยนะเพื่อนๆข้ามมาจากเกาะล้านนะ ท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยานะครับก็ถือว่าเป็นท่าเรือเศรษฐกิจ ย่อมๆของเมืองพัทยาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าขนส่งผู้โดยสารไปทั้งเกาะล้านเนาะ ไปทั้งท่องเที่ยวทางทะเลนะแล้วก็ มีอาชีพต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายรวมทั้งเรือโดยสารเรือท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เรืออาหารร้านอาหารนะครับเพื่อนๆตรงนี้ล้วนแต่เกิดจาก อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะนี่เขาก็จะเป็นของโรงแรมเนาะก็จะนั่งเรือ เพื่อที่จะไปกินอาหารที่ร้านอาหารลอยน้ำอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้ก็จะต้อง มีบัตรมีตั๋วขึ้นนะ แล้วก็ร้านอาหารที่เกิดขึ้นก็จากนู้นหลายๆลำเลยนะที่เป็นร้านอาหารที่เป็น เรือ ลอยอยู่ ในทะเลนี่ก็เป็น เศรษฐกิจเมืองพัทยาที่จะบ่งบอกหรือมองเห็นในเรื่องของ เศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะสำหรับแหลมบาลีฮายเมืองพัทยานะครับท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮาย นี่ก็ถือว่าคึกคืนคึกคักเลยนะครับสำหรับตอนเย็นเนาะก็จะมีการขนส่งทั้งไปทั้งกลับทั้งรับทั้งส่งนะครับเพื่อนๆ
不用了，谢谢，我太丑了，我不上镜，我一张都不拍，我一张都不拍自己。
เรือลำใหญ่ก็ขนส่งผู้โดยสารได้เยอะนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเที่ยว สุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่า ตอนกลางคืนเรือโดยสารขนาดใหญ่ไม่ได้วิ่งนะก็ถ้าใครจะเดินทางก็คือใช้สปีดโบ๊ทนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของแหลมบาลีฮายในตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 18.00 แล้วเนาะ หรือว่า 6 โมงเย็นแล้วนะพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้าแล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ของแหลมบาลีฮายนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season นะครับเป็นช่วงฤดูฝน ของการท่องเที่ยวทางทะเลนะแต่ก็ถือว่ามีผู้คนคึกคืนคึกคัก ไม่แพ้ high season เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ